สวัสดีวันที่ 29 เมษายน พศ 2565 นะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ เวลาตอนนี้ประมาณ 10 โมงเช้าค่ะ แม่รินก็มาอยู่ที่ใต้ทางด่วนนะคะทุกคน ที่ตรงนี้แม่รินเคยมาถ่ายวิดีโอแล้วค่ะ อยู่ใต้ทางด่วนแล้วก็จะมีรถทางรถไฟอยู่ข้างๆค่ะ วันนี้ถ้าโชคดีนะ เราอาจจะได้เห็นรถไฟผ่านมาพอดี สำหรับเช้านี้ก็หลังจากที่แม่รินก็มาส่งลูกสาวที่โรงเรียนนะคะ ก็เลยแวะมาดูผัก Luppolo ก็คือผักยอดเบียร์ค่ะ แล้วก็แวะมาดูผักแคฝรั่งค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นผักแคฝรั่งนะคะทุกคน แต่ว่าเขายังไม่ออกดอกค่ะ เขาเพิ่งจะมีใบอ่อนๆขึ้นมา นี่ค่ะ ใบอ่อนๆ แล้วก็ยังไม่ได้มีดอก มันก็เลยยังไม่ได้เก็บค่ะ แต่ว่าก็วันนี้ก็จะเก็บผักยอดเบียร์ไปด้วยค่ะ ยอดเบียร์แล้วก็ใบผักเสี้ยนด้วยค่ะ เนี่ยก็เก็บมาแล้วกำเล็กๆข้างทางค่ะ เมื่อกี้ ก็เดินมาเลาะดูตรงนี้เผื่อมันจะมีให้เราได้เก็บ ยอดเบียร์ แต่ผักเสี้ยนนี้ตอนนี้ผักเสี้ยนก็คือว่าเขาออกดอกแล้วค่ะทุกคน ยอดก็ไม่ค่อยจะมีแล้วค่ะ Luppolo แถวนี้ไม่มี เราก็จะเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อว่ารถไฟผ่านมา เราก็จะได้ดูรถไฟกันค่ะวันนี้ เราจะโชคดีได้เห็นรถไฟไหม วันนี้ถ้าได้ยอดเบียร์เยอะๆนะคะแม่ลินก็จะเอาไปผัดใส่ไข่กินข้าวเที่ยงค่ะ กินข้าวเที่ยงเสร็จก็จะไปปลูกผักในสวนค่ะ ทุกคนดูนะคะ ข้างบนโน้นทางด่วนมีรถวิ่งอยู่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ <laughs> ทั้งใต้ทางด่วนแล้วก็ใต้ทางรถไฟด้วยนะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นถนนเส้นทางปกติที่แม่ลินต้องใช้ขับกลับบ้านค่ะ ขับเข้าโค้งนี่ก็เลยไปแล้วก็ขึ้นเขาไปบ้านของพวกเราอยู่บนโน้นค่ะ บนข้างบนยอดเขาโน้น นี่จำได้ว่าเมื่อประมาณ 2 สัปดาห์ที่แล้วแม่ลินเก็บผักยอดเบียร์อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะไปดูค่ะเผื่อจะมี จริงๆรถไฟมันเพิ่งจะผ่านไปประมาณสักเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วอะค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะมาอีกตอนไหน เพราะว่าปกติรถไฟเขาจะออกเดินทางประมาณทุก1 ชั่วโมงอะค่ะทุกคน นี่ตรงนี้ก็จะน่าจะมียอดเบียร์ โอ้ยดิฉันเหยียบ ขี้ม้าค่ะ <laughs> เหยียบขี้ม้า ตรงนี้จะมีผักยอดเบียร์อยู่ค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู อึ๊บ นี่ โอ้นี่นะคะก็คือเป็นยอดของดอกแคนะคะ ทุกคน เป็นใบมันนะ อุ้ยยอดเบียร์ยอดนี้ใหญ่มากค่ะ สวยมากเลย เนี่ย ว้าว นี่นะคะ ยอดเบียร์ก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาเราจับดูนะ ตรงลำต้นเขาเนี่ยค่ะ มันจะสักๆนะ เขาก็จะเป็นผักเลื้อยนะคะ ก็จะขึ้นตาม เลื้อยขึ้นตามกิ่งไม้ตามกองไม้ตามขอนไม้อะค่ะ นี่ใบเต็มๆเขาจะแบบนี้นะคะ ทุกคน ใบใหญ่เขาจะประมาณนี้นะ นี่ มันก็จะมีรถวิ่งมาตลอดนะคะ วิ่งมาเรื่อยๆนะเนาะ รถค่ะ นี่อีกยอดหนึ่งค่ะ ยอดเบียร์ ยอดสวยๆอวบๆนี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะได้กิน ยอดเบียร์ผัดไข่ค่ะทุกคน นี่นะอยู่ข้างล่างนี่ก็มีอีกค่ะ ฝรั่งเขาไม่กินหรอกค่ะเขาแถวนี้เขากินไม่เป็นหรอก อุ้ยตรงนี้เยอะมากค่ะ เขาก็คงสงสัยนะว่ายายคนนี้ทำอะไร นี่ เก็บยอดเบียร์ค่ะทุกคน นี่ยอดเบียร์ แต่ยอดเขาเล็กไงยอดไม่ค่อยอวบถ้ายอดที่เขาเลื้อยขึ้นตามกิ่งไม้เขาจะยอดอวบค่ะ แต่ถ้ายอดที่เขาขึ้นมา เกี่ยวๆกันพันๆกันมาแบบนี้เขาจะยอดผอม นี่มันก็จะขึ้นเลื้อยขึ้นมาด้วยกันแบบนี้ค่ะ กอดคอกันขึ้นมา ตรงนี้ก็อยู่ข้างคลองน้ำนะคะ นี่ก็จะเห็นน้ำไหลอยู่ตรงนี้ค่ะ ผักพวกนี้เขาก็จะชอบขึ้นตามข้างๆคลองน้ำค่ะ นี่มีเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวมาดูใบเต็มๆอีกนะคะสำหรับเพื่อนๆบางคนท่านผู้ชมบางคนที่อาจจะไม่รู้จักว่ายอดเบียร์เป็นยังไงนะ แม่ลินจะเรียกตามภาษาอิตาลีของภาษาที่พวกเราใช้ที่บ้านนะคะ ก็คือเรียกว่า Luppolo นะคะ L U P P O L O ค่ะ Luppolo ก็เพื่อนๆท่านผู้ชมที่มาดูคลิปนี้ก็ Luppolo มันภาษานั้นมันแปลว่ายังไงก็ลองเอาไป แปลดูนะคะทุกคน รถวิ่งผ่านมาอีกแล้วค่ะ <laughs> รถของเทศบาลที่เขา ทำความสะอาดป่าทำความสะอาดโน่นนี่นั่นนะคะ ที่พวกที่เขาดูแล ถนนหนทางนะคะ นี่ค่ะ นี่ที่เขาก็จะเกาะกันขึ้นมาแบบนี้นะ เราก็สบายเลยค่ะ เก็บทั้งแบบนี้เลยนะ เด็ดทั้งพวงนี่เลยค่ะทุกคน ข้างล่างนี้ก็มีเยอะ แต่ดิฉันไม่กล้าลงไปค่ะ เพราะว่าดิฉันกลัวจะมี เผื่อจะมีงู นี่ก็จะ เดินไปตามก้อนหินนี้ค่ะ นี่นะ ตรงนี้ก็มีหลายยอดอยู่ค่ะนี่ เขาก็จะเกาะกันขึ้นมาแบบนี้ เราก็เก็บเลยค่ะ ได้ยินเหมือนกับรถไฟกำลังมา แต่ไม่ใช่ นี่ ผักเบียร์นี่แม่ลินชอบค่ะ เพราะว่าเขาจะนุ่มไง มันจะออกนุ่มๆ เคี้ยวอร่อย เคี้ยวนุ่มฟันดี โอ้โห ทุกคน ดูค่ะ นี่ นี่ ชูคอขึ้นมาเลยนะ แล้วก็ จะเกี่ยวกันขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยววางก่อนอันนี้ นี่นะคะนี่ จอร์โนพันกันขึ้นมาแบบนี้เลย พอดีมีฝรั่งเดินมาแล้วเขาก็ ยิ้มยิ้มให้เราว่าเราทำอะไร <laughs> นี่นะคะ เหมือนเขาโยนก้อนหินให้เรารู้หรือเปล่าว่าฉันกำลังเดินมานะเธอ ว่าเราไม่เห็นไง เราไม่ได้ดูเขา นี่นะ โน่นค่ะเดินไปแล้วฝรั่ง ผู้ชาย โน่น ดิฉันก็มาหากินอยู่ข้างๆทางนี่แหละค่ะทุกคน เพราะว่าไม่กล้าเข้าป่า เพราะว่าเรามาคนเดียว เราไม่มีเพื่อน <laughs> เราก็ <laughs> ไปไหนหาถ่ายคลิปอยู่คนเดียวค่ะ ก็เลย ไม่กล้าเข้าป่า ก็จะมาอยู่แถวๆโรงเรียนลูกสาว หรือไม่ก็แถวๆบ้านเนี่ยค่ะ เก็บผักก็เก็บอยู่ข้างทางนี่แหละ นี่ได้กำหนึ่งแล้วค่ะ นี่อีก ปึ๊บ นี่ นี่เขาจะติดเสื้อเราเลยนะ เวลานี่เขามาพันกับเสื้อเราเนี่ย แขนเสื้อแบบนี้ เขาจะติดเลยนะคะ อุ้ย นี่ ข้างล่างมันลงไปไม่ได้ เพราะว่ามัน ตรงนี้มันก็จะเป็นเหวใช่ไหม ลงไปบ่อน้ำนะคะ น้ำก็ไหลเต็มเลยเนี่ย ฝนตกไปเมื่อสัปดาห์ก่อน นี่ค่ะ มันก็จะมียอดเล็กๆอยู่ข้างทาง เมื่อกี้ก็มีฝรั่งนะคะ ผู้ชายกำลังเดินนะคะ เสื้อดำๆกำลังเดินมาเดินออกกำลังกายพอดีเลย เขาก็ถามว่า <coughs> เธอเก็บอะไรก็เลยบอกว่าฉันกำลังเก็บยอดเบียร์อยู่ <laughs> เขาเลยบอกว่ายอดเบียร์อร่อยนะ <laughs> เดี๋ยวแม่ Rin ว่าจะรอให้รถไฟผ่านมาพอดีค่ะทุกคนก็ ไม่รู้เลยว่าจะมาตอนไหนนะคะ เดี๋ยวก็จะนั่งรอไปสักพักค่ะ โน่นนะคะ ข้างบนก็มีรถวิ่งอยู่เรื่อยๆค่ะ บนทางด่วน อันนั้นเป็นรถ10ล้อขนรถยนต์ค่ะ แล้วก็มีรถ10ล้ออีกคันหนึ่งวิ่งตามไป สวยมากเลยค่ะบรรยากาศตอนนี้ก็คือวันนี้อากาศค่อนข้างดีมากๆ มีแดดออก ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆจากประเทศ Switzerland นะคะ ถ้าเราโชคดีเราก็อาจจะได้เห็นรถไฟวิ่งผ่านมาค่ะ นี่ค่ะยอดสวยๆ3ยอด อุ๊ย รถไฟมาค่ะทุกคน โชคดีแล้ววันนี้ได้เห็นรถไฟค่ะ เข้าอุโมงค์ไปแล้วค่ะ รถไฟมักจะมาตอนทีเผลอนะคะทุกคน ก็เมื่อกี้กำลังจะถ่ายยอด Luppolo 3ยอดนี้ค่ะ ยอดผักเบียร์นี่แหละ 3ยอดว่ามันสวยนะนี่ เวลาเขาขึ้นมาเขาจะกอดคอกันขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราก็เก็บเลย ในที่สุดเราก็ได้เห็นรถไฟนะคะ <laughs> วันนี้ ในที่สุดเราก็ได้เจอรถไฟ และอีกสักพักก็จะมีอีกรถอีกขบวนหนึ่งค่ะ อุ้ยดอกอันนี้เกิดแล้วค่ะทุกคน ดอกนี้ก็กินได้นะ ที่เขาไปทำชิโรโปะไปทำน้ำเชื่อมอะค่ะ นี่กินได้นะ กินได้กินได้ ลวกกินก็อร่อยค่ะ แต่แม่ลินจะไม่ชอบกลิ่นแค่นั้นแหละ มันหอมเกิน เราลวกกินแล้วมันหอม มัน อุ้ย ก็เลยไม่ค่อยจะกิน แต่จะเอาดอกที่บานนะคะ ไปทำน้ำเชื่อมอยู่ นี่ตรงนี้ก็มีค่ะ Luppolo ยอดเบียร์ 2ยอดอวบๆเลยค่ะนี่ เดี๋ยวก็จะรอดูอีกสักพักนะคะ เพราะเดี๋ยวรถไฟอีกขบวนหนึ่งมันก็จะ ตอนนี้เขาวิ่งเข้าไป เขาเข้าไปอ้อมค่ะ เข้าไปอ้อมเพื่อที่จะไปยกตัวขึ้นไปอีก ตรงข้างในนี้มันจะมีอุโมงค์อยู่ เขาเรียกว่าอะไร 3รอบอะค่ะ ที่มันจะรถไฟ มันจะวิ่ง3รอบโน่นมาแล้วค่ะ โน่นโน่นโน่นมาแล้วข้างบน ก็คือเขาจะอ้อมขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคน เนี่ยหมู่บ้านของแม่ลินก็จะอยู่ข้างบนนี้แหละ อยู่ใต้อุโมงค์รถไฟนี้แหละค่ะ เนี่ย ตอนนี้เข้าไปแล้วรอบที่หนึ่ง แล้วก็จะเข้าไปอ้อมอีก แล้วก็อ้อมอีก แล้วก็ออกไปข้างนอกนู่นค่ะ เดี๋ยวเราจะรอดูซิว่าขบวนที่มันจะผ่านมา ที่มันจะสวนทางกันนะคะ มันจะมาตอนกี่โมง แต่ช่วงนี้เราระหว่างรอเราก็จะเก็บผักยอดเบียร์ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ตรงนี้มันก็มีอยู่นะข้างล่าง แต่ดิฉันไม่กล้าลงไป ตรงนี้ลงได้อยู่ค่ะนี่ ข้างล่างมีเยอะเลย นี่ค่ะ ยอดสวยๆอวบๆ นี่ ข้างล่างมีเยอะเลย แต่ไม่ลงค่ะ นี่ก็ใส่ถุง ผักเบียร์นะคะ Sì, grazie, arrivo. ขึ้นไปชั้นบนแล้วค่ะ เมื่อกี้อยู่ชั้นแรกเนาะ แล้วตอนนี้ก็ขึ้นไปชั้นบน สวยมากเลยค่ะ ภาพนี้ ก็เมื่อกี้ฝรั่งคนที่เขาไปเดินออกกำลังกายนะคะ ทุกคนเขาก็เดินกลับมาโน่นค่ะ แล้วเขาก็ถามว่าเธอเอาไปทำอะไรกิน ก็เลยบอกว่าเอาไปใส่ไข่เจียวก็ได้ แบบนี้แหละ แล้วเขาก็บอกว่าอยู่ตรงโน้นมีเยอะเลย ให้ไปดู เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวรอเก็บตรงนี้ก่อนไปเรื่อยๆค่ะ นี่ เขาบอกว่ามันก็จะได้กลิ่นมันเขาก็พูดนะคะ ว่ามันเหมือนกับว่าผักป่านะเขาก็จะมีกลิ่นมีรสชาติเฉพาะตัวของผักป่าค่ะ กินอร่อยเขาก็พูดอยู่นะ เดินออกกำลังกับไม้เท้า <laughs> คนแก่เนาะเกษียณแล้วก็นี่ค่ะทุกคนไหนล่ะเขาบอกว่าอยู่ตรงนี้มี นี่ โอ้นี่ไง3ยอด4ยอดใหญ่ๆเลยค่ะนี่อวบๆเลยนี่ นี่นะคะ ให้ดูอีกครั้งนะว่าใบเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ใบแก่ๆเขานะ นี่ จับดูจะมีสักๆค่ะ จะลักษณะสักๆนี่ดิฉันก็เก็บ เห็นไหมเขาจะเลื้อยขึ้นมาตรงอันนี้เขาก็จะเกาะข้างล่างมีเยอะเลยค่ะนู่น แต่เราเก็บไม่ได้ ตรงนี้อีกค่ะนี่เห็นไหมเขาจะเลื้อยขึ้นตามต้นไม้นี่ค่ะหูยอดนั้นใหญ่มาก นี่เดี๋ยวก่อน ยอดนี้ใหญ่มากค่ะไอ้ยะนี่ นี่นะ ถ้าอันไหนที่เขาเลื้อยขึ้นมาเขาจะมีใบที่ค่อนข้าง อวบๆนะคะ ยอดก็อวบๆนะใบเขาก็ใหญ่ด้วย นี่นะคะ เก็บ นี่ เสียดายนะ ข้างล่างเก็บไม่ได้ นู่นข้างล่างมีเยอะเลยค่ะทุกคน วันนี้น้ำในคลอง เยอะเลย เยอะเลยค่ะน้ำ นี่น้ำในคลองนะคะ ก็จะไหลอยู่นี่ตรงนี้ก็ทางรถไฟ นี่ ขึ้นไป ปกติแล้วเขาจะต้องวิ่งสวนกันนะ อยู่อีกไม่ไกลค่ะ เดี๋ยวสักพักก็คงจะมา ขบวนที่ว่า สวนทางกัน เดี๋ยวตอนนี้แม่รินก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ ทุกคนก็ได้ ผักเบียร์ไปเยอะเลย กำใหญ่ ๆ เลยค่ะ นี่ กำเบลเลอร์เลยนะ ทางนี้มัน แสงมัน นี่ค่ะ กำเบลเลอร์เลย ไปผัดใส่ไข่ได้กินเยอะเลยค่ะทุกคน <laughs> ได้จานใหญ่เลยแหละ แล้วก็ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ เจริญอาหารดีนักเชียว สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมแหละค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มอบให้ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่ เข้ามาดู คลิปของแม่รินด้วยนะคะสำหรับวันนี้ คลิปนี้ ลาไปก่อนกับ ทางด่วนข้างบนนี้ก็แล้วกันนะคะทุกคน มาดูรถกำลังวิ่งกัน ลาไปแล้วขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ